สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ 28 มีนาคมนะครับ 18:03 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะฮะ XAU นะครับเมื่อกลางวัน นะครับเป็นลักษณะของการ เด้งขึ้นมาทำไฮไว้ที่ 1964 นะครับแล้วก็ ปรับย่อลงมานะครับเดี๋ยวผมอธิบาย detail ตรงนี้อีกทีนะครับดูคำถาม เมื่อตอนบ่ายกันก่อนนะครับ เมื่อตอนบ่ายนะครับ รูปนี้ที่ผมส่งไปประมาณ ตอน 9:30 น.นะครับ ของคุณ ทิติรัตน์นะครับมี buy 1974นะคิดว่าจะถึงไหมนะครับ คือถ้ามันจะถึงนะมันควรยืนเหนือ high ของเมื่อกลางวันไป นะครับ high ของกลางวันก็ประมาณ63นะถ้าผ่าน63นะน่าจะถึงนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเขาย่อลงมาก่อนนะครับ ทีนี้ของคุณโอเล่นะครับรบกวนจะอัปเดตหน่อยครับ ย่อมาเยอะนะครับก็มองว่าย่อ buy นะย่อ buy อันนี้อัปเดตไปตอน บ่ายโมง 19นะครับย่อ buy 1950 1948นะครับ SL นะต่ำกว่า 1944นะครับ TP 1965บวกนะครับเดี๋ยวบวกเท่าไหร่เดี๋ยว อัปเดต detail ตรงนี้กัน นะครับก็หลังจากนั้นก็เขาก็เริ่มย่อมาใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้ย่อมา มันไม่หลุด48เนาะ มันลงแบบนี้ฮะ นะครับอันนี้เป็นไฮของกลางวันนะครับ63แล้วก็ sideway down เมื่อกี้ลงมา ประมาณ49นะครับเดี๋ยวถ้าเขาย่อมาอีกทีนะถ้าไม่หลุดตัว low ของเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะครับคาดว่ายังพอจะย่อ buy ได้นะ พอจะย่อ buy ได้ TP นะครับ TP ถ้าไกลหน่อยก็ประมาณ1975นะครับหรือ1980นะครับเดี๋ยวผมขยายกราฟตรงนี้ให้ดูนะครับวิธีมองยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเราถอยไปดูภาพก่อนหน้านั้นนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับพิจารณาไฮก่อนหน้าคือไฮนี้ 2,000 กับ 3 เหรียญนะแล้วก็โลที่ทำไว้เมื่อวาน 1943นะครับตรงนี้ นะเรามองเป็นโลเริ่มต้นนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนเราตีเส้น trend line และความชันลงมานะครับตอนที่เขาลงมาก็ลงมาลงเด้งลงเด้งลงเด้งลงใช่ไหมเราตีให้ผ่านตรงนี้มาพอตีผ่านเนี่ย สังเกตว่าราคามันเบรกเส้นแนวโน้มไปแล้วนะ คือตอนนี้ผมคิดว่า ชุดที่ขึ้นไปเมื่อกลางวันมันขึ้นแบบนี้ นะเขาขึ้นเป็นเทรนนะเป็นเทรนประมาณนี้ครับขึ้น1เล็กๆตรงนี้นะครับย่อ2ขึ้น3ไปนะย่อ4ขึ้น5นี่วงจรแรกนะครับถ้าเราตีตัว trend line เชื่อม low 2กับ นะครับ low 2กับ low 4นะสังเกตว่า มันหลุด trend line มานะครับมันก็เป็นลักษณะของการ sideway down ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ขยายกราฟตรงนี้ดูนะ ตรงนี้ที่ลงมาเมื่อกลางวันที่บอกว่าให้รับแถวประมาณ 50 ผมสันนิษฐานว่ามันจะย่อประมาณนี้ นะตัวเลข 50 คือตรงนี้ นะครับ48 ก็คือลบมา 2 เหรียญ 5048 นะ stop loss ก็คือต่ำกว่านี้เรายอม ต่ำกว่า 43 ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้ามันไม่หลุดมันก็จะกลายเป็นว่าอันนี้เป็น pattern ของการยก low นะครับลักษณะเวลามันย่อมาเราเห็นว่าเขาจะลงเป็น sideway down นี้ลงมาครับลงมาเป็น A นะครับแล้วก็มีเด้ง B แล้วก็ลง C เนี่ย เขาจะลงแบบ3ขาแบบนี้โดยส่วนใหญ่นะ โดยส่วนใหญ่จะลงมา3ขานะครับทีนี้เวลาเขาลงมาเนี่ยเราแนวนี้สำคัญเวลาสังเกตนะฮะ ก็โดยส่วนใหญ่จะหลุด 50% มานะครับแล้วก็จะมาติดอยู่ประมาณ2โซนนี้ นะครับถ้ามันคือการย่อนะ แต่ถ้ามันหลุดลงมาหลุด low นี่คือลงนะครับแต่ว่าถ้ามันคือการย่อเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ค่อยหลุด โซนประมาณ81นะครับอย่าง ของตอนบ่ายเนี่ยผมสันนิษฐานว่ามันคือการย่อทีนี้ พอมันคือการย่อเนี่ยมันก็มีโอกาสจะ new high นะครับ ตัวเลขพวกนี้ ที่ส่งไปเมื่อกี้ นะครับก็เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่ามาไงนะ65ตรงนี้69นะครับ69 77 81ก็จะเป็นสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นขึ้นมาทางนี้ นะครับอันดับแรกเราใช้ตัว trend line ตีกดความชันก่อนนะเพิ่งจะ ตรงนี้มาทดสอบนะอาจจะตื้อๆนิดหนึ่ง ก็คือมาทดสอบเส้นความชันนะครับอาจจะมีติดติดแล้วก็จะย่อบ้างแต่ถ้าดู detail ลองๆเนี่ย เขาอาจจะขึ้นแบบนี้ เราเห็นว่าเขาขึ้นเขาย่อเขาขึ้นนะเขาย่อทีเขาขึ้นแบบนี้ นะก็จะขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ว่าการที่จะขึ้นไปต่อเนี่ย ก็น่าจะ confirm ด้วยการผ่านหัวของ เมื่อตอนบ่ายไป นะครับทีนี้สันนิษฐานก็คือตรงนี้มันคือการยก low อยู่ นะครับการยก low นะครับ ถ้าไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ low นี้นะครับ43เราจะพอ forecast เป้าหมายได้ว่าค่ำนี้มันน่าจะไปทางไหน นะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปดูข่าวเพิ่มเติมนะแต่ว่าถ้าตามเทคนิคเนี่ย มันเป็นไปได้เหมือนกันว่ามีโอกาสจะยก high ยก low กลับมานะครับเราจะใช้ตัว Fibo ตัวนี้นะ Trend Base นะครับคลิกจุดเริ่มต้น low แล้วก็ high ตรงนี้ นะครับแล้วก็ใช้ low ที่เขายกเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันคือการขึ้นเป็นเทรนด์นะครับมีโอกาสจะขึ้นประมาณนี้ นะครับแล้วก็อาจจะย่อทีนึงนะถ้าย่อมาทดสอบ trend line ไม่หลุด ก็อาจจะยืดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเห็นว่าเขาวิ่งผ่าน high ของเมื่อตอนบ่ายมานะครับ1964เนี่ยนะครับ64 แนวที่จะพอไต่ๆขึ้นมาต่อได้มี 70 นะครับ แล้วก็จะมีกรอบมากกว่า 100% ก็จะมี 75 นะครับ แล้วก็ 80 บวก นะครับ ถ้าใครมีแต่ละ buy ไปแล้วนะ เรา buy กันเมื่อกี้เรา buy มาแต่ประมาณ 50 ก็ SL ก็ควรจะต่ำกว่า low นี้ไง 43 นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องถือนิดนึงนะ เพราะว่า เวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาค่อยๆขึ้นขึ้นย่อย่อขึ้นขึ้นย่อย่อแต่สังเกตว่าถ้าเขาจะย่อเนี่ยเขาจะไม่ทำ low ต่ำใหม่กว่า low ก่อนหน้าที่เราอ้างอิงนะครับ ถ้าตรงนี้ low ก่อนหน้าก็อยู่นี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงตรงตำแหน่งนี้ low ก่อนหน้าก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ถ้ามีฐานะอยู่แล้วนะ ลองถือดูก่อนก็ได้ครับ มีโอกาสจะขึ้นมาทางนี้ นะครับ หรือว่าถ้าใครตกรถอยู่ ถ้าย่อมาไม่หลุด 52 นะ 52 หรือ 50 เนี่ยผมว่าพอ buy ได้นะครับ 52 50 นะ แล้วก็ TP คาดหวังว่าเมื่อเขายืนเหนือ 64 ได้ เราค่อยถือมา TP 75 บวกนะ หรือ 80 นะครับ ของคุณ พิทยานะครับ ก็ถ้ามันไปตรงนั้นจริงอาจจะได้ปิดนะ แนะนำว่าตั้ง TP ไว้นะครับ ไอเดีย XAU ภาคค่ำประมาณนี้นะครับ ก่อนจะปิดเดี๋ยวเราดูข่าวกันนิดหนึ่งนะ วันนี้นะครับ วันอังคารที่ 28 มีนาคมนะครับ ในที่สำคัญของคืนนี้ มีข่าวที่มันเกี่ยวกับUSDอะไรบ้างนะครับ จริงๆมันเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะ เราจะชอบพูดว่าข่าวจริงๆมันเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ เราสามารถตีความจากตัวเลขพวกนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นข่าวเนี่ยอันนั้นคาดเดายากนะครับ ทีนี้ใน ตอนเวลาถัดไปที่จะไปถึงเนี่ยนะครับ ทุ่ม 30 นะทุ่ม 30 ก็ ดู Impact เนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยรุนแรงมาก แต่ว่าคาดว่าจะมีผลเข้ามาใน ทองคำได้นะ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีอยู่2 currency นะครับ มียูโรแล้วก็USD มาพร้อมกัน นะครับ แต่ที่เป็นตัวเลขก็จะเป็นของ USD นะครับ หลังจากนั้นก็จะอันนี้จะรุนแรงได้นะครับ Impact นะ ตอน 3 ทุ่ม นะครับ CB Consumer Confidence เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าดูสีมันเข้มข้นนะ ก็มีโอกาสจะผันผวนได้สูงนะครับ อันอื่นๆก็จะรองลงมา อันนี้เป็นกลางระดับกลาง นะครับ Richmond Manufacturing Index นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็น อันนี้เป็นคำพูดนะของ FOMC member นะมาพูดนโยบายนะ ฉะนั้นที่เป็นตัวเลขมี 2 อัน นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่า เวลาเรามองไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะดูจากตัว Impact ที่สูงที่สุดนะครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นตอน 3 ทุ่มเนี่ย ให้เราคลิกดูตรง detail ตรงนี้นะครับ ค่อยมองยังไงนะครับ ก็เราให้ดูบรรทัดของ usual effect เนี่ยนะครับ คำพูดก็คือ actual greater than นะครับ forecast is good for currency นะ มี keyword มีอยู่ นะครับ actual actual คือตรงนี้ นะครับสำหรับ 3 ทุ่มนะครับ actual ก็จะเป็นตัวเลขออกตอน 3 ทุ่มนะครับ greater than ก็คือต้องมากกว่า นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ มากกว่า forecast นะ forecast ก็คืออันที่ตัวเลขที่แสดงก่อนหน้าที่เขาคาดการไว้ นะครับ good for currency ใช่ไหมครับ good ก็ดีใช่ไหมครับ currency ณตอนนี้เราพูดถึง USD นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้น นะครับ ตัวเลขคาดการสูงตัวเลขจริงออกสูงกว่าคาดการนะครับ ก็จะเป็นบวกกับ USD นะครับ good for currency USD น่าจะบวกนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูเทรดฝั่งตรงข้าม เช่นเราเทรด XAU เทียบกับ USD นะครับ ถ้า USD มันปรับขึ้นเนี่ย มันจะกดดัน XAU นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเลขมันออกสลับกันก็คือมันเป็นลบกับ USD เนี่ย XAU จะขึ้นนะ เข้าใจประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ามันมา 3 ช่วงเวลานะครับ เดี๋ยวแต่ละช่วงเวลาผมอัปเดตให้กันว่าที่มันสะท้อนตอนนั้นเนี่ย มันน่าจะไปไหนก่อนนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเราอัปเดตในช่วงที่มันตัวเลขมันออกมันจะแม่นยำกว่านะครับ ถ้าเราไปคาดการณ์จากตรงนี้บางทีสถิติย้อนหลังเนี่ยเราจะพบว่า ตัวเลขมันก็ไม่ค่อยตรงนะ ถ้าเราลองมาคลิกดูไส้ในนะ ไส้ในอันนี้มีไหม เห็นไหมครับ ตัวเลขพวกนี้ นะครับ5ครั้งย้อนหลังเนี่ยไปดูเทียบทีละครั้งบางค่ามันไม่ตรงนะครับ แนะนำว่าดู ตัวเลขตอนที่เฉลยแม่นยำกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในไส้ในพวกนี้มันอธิบายคล้ายๆกันเลยนะครับ บรรทัดบนนะครับก็เหมือนกันนะเขาให้ดูว่า actual ไหม actual greater than forecast ไหมนะครับ ตัวเลขที่ออกจริงนะครับ สูงกว่าคาดการณ์นะครับ ก็จะดีกับ currency นะ currency USD เหมือนกันนะครับ หมายความว่าถ้าเป็น เครื่องหมายก็คือเครื่องหมายแบบนี้มากกว่าใช่ไหมครับ ลองตีความดูแล้วกันนะ เดี๋ยวถึงเวลาผมอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามตอนกราฟเทคนิคตอนนี้ผมคิดว่าXAU มันก็ค่อยๆขึ้นย่อทางนี้นะ ถ้าย่อมายังรับได้นะครับ ไอเดีย XAU ภาคค่ำสวัสดีครับ